舐められては困るな。波動の球児、黒ひつぎ。刃とこの身にまとう熱。お主を消し飛ばすまで静まりはせぬ。新たな世界へ。私には全て見えているぞ。お前が踏み出す一歩も、その先の希望も。ブリーチ、ブレイブソウルズ。
ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่น้องทุกท่านเลยนะครับ วันนี้กันในรายการ GravitySoulReaper นะผม ก็อย่างที่ พี วี ที่ได้เห็นกันนะผม วันนี้เป็นอะไรที่ไฮมากๆนะครับผมสำหรับ ตู้กาชาของ Thousand Year Blood War หรือ ตู้พันปีนั่นเองครับผม รอบที่ สิบห้า นะผม เขาเขียนว่าเป็นเวอร์ชัน The End ด้วยนะผม เป็นเวอร์ชันสุดท้ายหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ เป็น สามตัวละครใหม่ก็คือ จูฮาบัต ยามาโมโตะเกนริวไซ แล้วก็ไอเซนโซซุเกะร่างนั่งบัลลังก์นะครับผม เป็นสามตัวละคร rework นะครับผม ทำใหม่นะ นี่ครับผม สามตัวละครตัวนี้นะผม rework มาจากร่างเก่านะผม มันเป็นอะไรที่หักหน้าคนที่แบบเปิดตู้เจ็ดปีไปมาก มากแบบมากที่สุดเลยครับผม ผมว่าใครทุ่มกับตู้เจ็ดปีไปประมาณ หกพัน แปดพัน เนี้ย โอ้โห เจ็บนะครับผม พอตู้นี้มาปุ๊บแบบคือหักเลยครับผม หักปากกาเซียนแทบทุกคนนะผม เพราะว่าจากการที่เดาก็คือเขาเดาเป็นนิยายกันเนาะ เพราะว่าผมส่วนตัวผมก็เดาเป็นนิยายเหมือนกัน ก็เลยไม่คิดอะไรมาก แต่เขาเอาพันปีมาหักปากกาเซียนเรานะครับผม นี่คือความเจ๋งของ K-Lab นะครับผม ทั้งที่บอกว่าพันปีจะมาหลังตุลาเท่านั้น พี่แกเล่นเอามาหักหน้าพวกเรานะครับผม สนุกมากนะครับผม <laughs> ก็นั่นแหละ ก็มาแล้วนะครับผม สามตัวละครเนาะ จูฮาบัต เกนริวไซ นะครับผม ไอเซน นะครับผม rework จากร่างเก่านะครับผม ตัดทิ้งไปได้เลยอะไอเซนส้ม จูฮาบัตส้ม ยามะเขียว ยามะฟ้าเนี่ย เออ แทบจะทิ้งลงถังขยะไปได้เลยอะ โอ้โห คือมาการมาในครั้งนี้ของแกคือโหดมากนะผม มาเรามาดู skill กันก่อนนะครับผม สำหรับสามตัวนี้นะ ใครเปิดไปเยอะบอกเลยเจ็บนะครับผม ผมก็ด้วย แต่ผมไม่ได้เยอะมากนะผม แต่ผมได้ครบแล้วนะสำหรับ ไอ ดี หลักของผมเนาะ ผมไปเปิดเอานอกรอบแล้วมันได้เนาะ โอ้โห โอ้โห ก็โอเคเนาะ ก็ตู้นี้ก็จะมาวันที่สามสิบเอ็ดนะผม เดือนนี้นะครับผม เวลาบ่ายสองนะครับผม มาเรามาดูอาบิกันเลยนะครับผม จูฮาบัตนะผม เป็นการมาสลับตัว พี พี ตัวใหม่นะครับผม skill นี่คล้ายๆกับ ไอ้นี่เลย คุรุยาชิกิเลยเนาะ แต่แค่ แกพิเศษกว่าคือแกมี buff นะครับผม นี่นะครับผม จูฮาบัตนะผม เป็นตัวสายตีระยะประชิดเนาะ skill สองเป็น skill vortex buff ตัวเองนะครับผม เหมือนสึกิชิมะเนาะ แล้วก็ ทุก skill นะผม ยกเว้น skill สองจะติดสถานะช็อต แล้วก็ลูกกิน มีดูดเลือดด้วย แล้วก็ มี skill ใหม่ในศึกต่อสู้เท่านั้น คือ พี วี พี เท่านั้นแหละ ก็คือเวลาเพื่อนหรือศัตรูตายเพิ่ม damage ตีปกติอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้ไม่รู้ว่า stack หรือเปล่านะ ถ้า stack นี่ถือว่าโกงมากนะครับผมสำหรับจูฮาบัตนะ สำหรับจูฮาบัตร่างนี้ก็มีพลังโจมตีที่ แปดร้อยเจ็ด นะครับผม แล้วก็ killer เป็น หัวหน้าหน่วยเนาะ ผู้สังหารหัวหน้าหน่วย ก็ฆ่าปู่กับฆ่ายาไอ เคปาจิ สีส้มตัวนั้นนะ เคปาจิเหมือนจะแพ้ทางที่สุดนะครับผมสำหรับจูฮาบัตนะ แล้วก็พี่แกเป็น อันนี้ด้วยและสังกัดด้วยนะผมทำให้ตัวที่แบบ ตีเข้าก็จะยากขึ้นนะผมสำหรับ คุรุยาชิกิ ปู่เนาะแล้วก็เคปาจิ พวกนี้จะตียาก ตีเข้ายากนั่นแหละ มีสีที่สวนได้ก็คือเคปาจิตัวเดียวเนาะที่สวนได้ แต่ว่า ก็แกแพ้แกแพ้เต็มๆเลย แกแพ้จูฮาบัตแบบเต็มๆนะรอบนี้ จูฮาบัตนะครับผมมีลิงก์เป็น ลดเออรับ damage ลดลง สิบหกเปอร์เซ็นต์ skill ติดตัวเป็น กันมืด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะกันอ่อนแรง แล้วก็มี super armor แล้วก็มี ก้าวพริบตาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง ก็ basic พื้นฐานทั่วไปสำหรับตัว พี วี พี อะเนาะ แต่คราวนี้พี่แกไม่ได้มาเล่นๆ ก็คือพี่แกเป็นตัว พี วี อี ได้ด้วยนะครับผม ไม่ธรรมดานะ แล้วก็ อาบินะครับผม อาบิมี มีฮิตตีปกติบวกสอง มีความแรง skill ห้าสิบ มีเพิ่มระระยะเวลาการติด buff ห้าวิ มีเพิ่มระยะเวลา buff มี buff มี guard break มีทะลุ ล่องหนใน Brave Battle พวกต่อสู้อะเนาะ แล้วก็มี กันพวกชุบตายเกิดเนาะพวกไอเคปาจิพวกเนี้ยที่มันตายเกิดได้ผมกันได้เหมือนคุรุโยชิกิเนาะแล้วก็เหมือนตัวสลาคิเองด้วย แล้วก็เลือดลดถึงครึ่งเท่าไหร่ก็ลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เหมือนคุรุโยชิกิ แล้วก็มี buff พิเศษก็คือเพื่อนตายหรือศัตรูตายเพิ่มพลังโจมตีปกติอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผม อันนี้ไม่รู้ว่า stack หรือเปล่านะ ก็นี่ก็คือในส่วนของจูฮาบัตนะครับผม ค่อนข้างเจ๋งมากนะผม ผมไปดู skill มาแล้วเนาะ ก็ประมาณแบบ มันมันไป พี วี พี ก็ได้ พี วี อี ก็ได้ผม skill มันค่อนข้างกว้างอยู่นะ แล้วก็มี buff ที่แบบวงวงมันกว้างกว่าสึกิชิมะเยอะเลยนะครับผม แล้วก็การตีพี่เกคือแบบฟันดาบคู่ โอ้โห เท่จัด ฟันครั้งครั้งที่สี่ครับผม ฟันครั้งแรกก็จะเป็นฟันเฉยๆเนาะ เอาดาบฟันสักแป๊บหนึ่งก็เอาเอาดาบที่สองมาฟันปุ๊บเป็นดาบคู่ โคตรเท่นะครับผม สำหรับจูฮาบัตก็มีประมาณนี้นะผม ultimate skill ก็ชื่อเดิมนะผมก็เป็น ไอ Almighty นะผมข้าเห็นทุกอย่างข้าเห็นทุกสิ่งอะเนาะ โอ้โห ไอ ไอ ultimate skill นี่คือแบบเท่มากนะผม แบบกูรู้ทางทุกอย่างเงี้ย อืม ใครอยากจะดู skill นะผม วันนี้ผมไม่ตัดมาลงให้นะครับผมมันเป็นของ Official เนาะไปดูใน Official ของอาโกจังได้นะผมใน บี เว็บ Official นะผมของญี่ปุ่นนะ ไปดูกันได้นะครับผม มีแปลภาษาอังกฤษให้ด้วยนะครับผม แต่ส่วนมากก็จะเน้นดูแค่ skill อย่างเดียวเนาะ อันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผม มาตัวที่สองครับผม ยามาโมโตะเกนริวไซนะผม ตัวนี้ คือ ผมจะพูดว่ามันคัดลอกอิจิโกะ เจ็ดปีได้ไหม ก็ไม่เชิงนะครับผม เพราะว่าอิจิโกะเจ็ดปีเป็น สายตีระยะไกลเนาะ อันนี้ระยะใกล้นะครับผม ปู่ ก็อย่างที่เห็นนะครับผม ปู่เป็นตัวตีระยะประชิดนะผม ทุก skill มีติดเผาแล้วก็อ่อนแรงนะผม แล้วก็มี skill ใหม่นะผม สร้าง damage เผาให้แรง เอ้ย ต้องพูดอย่างนี้ สร้าง damage เผาให้ศัตรูแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผม คือเผาแรงขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำ damage ใส่พวกที่ติดอ่อนแรงขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผม ก็คือใครติดอ่อนแรงกับเผาเนี่ย โดน damage เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ตามนั้นนะผม สลับปู่เป็นสาย skill เนาะ ค่า skill อยู่ที่แปดร้อยห้าสิบหกนะผม น้อยกว่าอิจิโกะกับอิชิดะ ไป สี่กับเป็นประมาณ สี่ถึงสิบ หน่วยเนาะ ประมาณนั้น ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับผม สอง Killer Quincy Hollow นะผม ก็เตรียมตัวทิ้งไอ้ซาเอลอพอลโลได้เลยนะผม ไอ้ซาเอลอพอลโลก็จะไม่ได้ถูกใช้งานอีกต่อไปนะครับผม ซาเอลอพอลโลที่ Killer Quincy เนาะ เอาปู่มาแทนได้แล้วนะผม ultimate skill Light and Inferno นะผม ปู่แกจะผ่า อ่าผ่าดาบนะครับผมแหวกดินโอ้โหเท่จัด แล้วก็เผาโอ้โห แต่ผมในส่วนตัวนี้ผมชอบ skill สามนะเพราะว่าเวลา skill สามพี่ไอปู่แกเนี่ยฟันปุ๊บจะเป็นแบบยังไงอะมันจะมีตัวอักษรขึ้นมาแบบร่าง ร่างเกาะไฟอะเอออันนั้นเท่ดีครับผม แล้วก็ skill สองเป็น vortex ตามล่านะครับผมโคตรเจ๋งนะครับผม เหมือนไอเซนกับอิจิโกะนะแต่รู้สึกว่าวงมันจะแคบกว่านิดนึงเนาะ แต่ก็ ยังใช้ได้นะครับผมใช้ได้นะครับผม ส่วน link skill ก็ลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็มี skill ติดตัวนะผมหลบ Hollow นะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ มีก้าวพริบตาบวกอีกสองมีความกว้าง skill เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อาบิก็จะมี ความแรง skill เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มี hit skill อีกหนึ่งเนาะ แล้วก็ hit ultimate skill อีกหนึ่งเพิ่มระยะเวลาการติดสถานะห้าวิ แล้วก็ damage อ่อนแรงกับเผาแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีรถเกาะแล้วก็มี Marauder อันนี้เจ๋งครับผม แล้วก็มี skill อิจิโกะนะครับผม share complete status immunity ก็คือ แบ่งกันสถานะให้เพื่อนสิบวินะครับผมถ้าปู่ไปติดสถานะไหนเนาะแล้วปู่ก็จะกันสถานะทุกสถานะเลยนะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ ติดสถานะแล้วก็มี buff skill แรงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ปกติทั่วไปสำหรับตัว skill เนาะ คือปู่แกจะเป็นตัวเผา skill เผาค่อนข้างแรงแล้วก็ติดสถานะง่ายมากแล้วก็จะติด buff แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ดี มากนะครับผม ก็ไม่มีอะไรจะต้องติครับปู่ น่าจะเป็น auto ตัวใหม่นะผมสีแดง ใครบอกว่าสีแดงอ่อนนี่ ตบปากเลยนะผมผมตบปากตัวเองได้ไหมผมบอกว่าสีแดงตอนตอนแรกคืออ่อนนะตอนนี้ เขาพลิกกลับมานะผม ขึ้นมาอยู่จุดสูงสุดได้นะครับผมอาจจะได้นะ ไม่แน่ใจว่าจะไปอยู่ tier เดียวกับอิชิดะอุริวหรือเปล่านะที่ เอส เอส ที่ผมไปที่ผมไปว่ามันอะ <laughs> ผมไปหน้าว่ามาเลย skill อิชิดะมันเก่งมากเลยนะ ผมบอกว่ามัน auto ไม่ได้ผมเอาไปลองจริงๆมัน auto ได้นะครับผมมันค่อนข้างจะ auto ได้อยู่นะแต่ไม่เท่ากับอิจิโกะเท่านั้นเองเนาะที่มันมี vortex ตามล่าเนาะแต่ปู่คราวนี้มีนะครับผม แต่ไม่แน่ใจว่าปู่จะไปอยู่ tier เดียวกับอิชิดะหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่มีหลอดแบบอิชิดะเนาะอิชิดะคือถ้ามีหลอดปุ๊บหลอดเต็มปุ๊บ skill แรงมากมากแบบไม่รู้จะมากยังไงแล้วอืม ก็ตามนั้นครับผมปูนะครับผมเจ๋งมากนะผม แล้วก็ตัวสุดท้ายผมไอเซนซูซูเกะนะครับผม เป็นตัวที่เหนือความคาดหมายอีกตัวนะครับผม เพราะว่า ผมดูจาก skill มันมา มันน่าจะเป็นตัว skill เปล่าวะ แต่ไม่ใช่นะผม พี่แก skill กว้างอย่างเดียวไม่พอนะ พี่แกเป็นตัวตีปกตินะครับผม นี่คือสิ่งที่ไม่ธรรมดาของพี่แกนะ คือพี่แกเป็นสายตีระยะไกล สายตีปกตินะ แล้วก็ ทุก skill ยกเว้น skill สองติดสถานะอ่อนแรง แล้วก็ skill สองเป็น buff กับ barrier เนาะ แล้วก็มี skill ใหม่ก็คือ เพิ่มโอกาสการติดสถานะให้กับ พวก เอ่อสีฟ้าเนาะ คือใครสีฟ้าติดสถานะโดนติดสถานะแรงขึ้นนะผม ประมาณนี้นะผม ไม่ใช่ดิ ต้องพูดว่า เพิ่มโอกาสการติดสถานะให้กับสีฟ้านะผม คือใคร ฝั่งศัตรูเป็นสีฟ้าผมก็จะติดสถานะไอเซนดีกว่าปกตินะครับผม เพราะว่าไอเซนเป็นสีเขียวเนาะ แล้วก็ skill ติดตัวใหม่ก็คือ ทะลุหลบ ของพวก อันนี้เลยนะผม ฮะ ทะลุหลบทุก ทะลุหลบทุกเผ่านะผม ฟังไม่ผิดนะครับผม ทะลุหลบทุกเผ่านะครับผม พี่แกก็จะเป็นตัวแบบ นี่เลยนะผม เป็นตัว ประมาณว่าดันหงยาคุอ่ะเออพวกหลบอ่ะ พี่แกก็ นี่ครับผม เอาตัวนี้ไปจบนะครับผม พวกที่มีหลบๆทั้งหลายผม ไอเซนไปคือจบนะครับผม สำหรับไอเซนพลังโจมตีอยู่ที่แปดร้อยสี่นะผม ผมขอไปเทียบกับจูฮาบัตแป๊บหนึ่งนะ อ๋อ น้อยกว่าจูฮาบัตไปสามหน่วยเนาะ ก็ยังถือว่าดีนะผม killer เป็นอารันคาเนาะ ส่วน ultimate skill เป็น วิธีทำลายที่เก้าสิบนะผมคุโรฮิสกินะผม อันนี้ผมชอบมากนะผม พี่เกพี่เกจะนั่งตรงกลางคุโรฮิสกิแล้วคุโรฮิสกิก็จะปิดเองครับผมอันนี้โคตรเท่เลย <laughs> อันนี้พี่เกไม่รู้ว่าเท่ไปไหนนะ แล้วก็ link skill เป็น เพิ่มพลังโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ค่อนข้างเฉยๆมาก ส่วน buff อันนี้เนี่ยผมที่ผมว่าไอเซนดีก็คือ stack หลอดนะครับผมเหมือนอิชิดะอุริวเป๊ะเลยนะครับผม แต่คราวนี้พี่แกจะเพิ่มเป็นความแรงโจมตีปกติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ จะสลับกับอิชิดะนิดนึง อิชิดะจะเป็น skill แรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไอเซนจะ skill ปกติปกติแรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็สลับ stack หลอดนะ ส่วน skill ติดตัวก็กันไฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทะลุหลบทุกเผ่านะครับผม แล้วก็มีก้าวพริบตาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง อาบี อาบีก็มีตีปกติแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีฮิต ตีปกติหนึ่ง เพิ่มระยะเวลาการติดสถานะ ห้า วิ มีเพิ่มระยะเวลาการ buff ด้วย แสดงว่าไอเซนจะมี buff กับโล่เนาะ แล้วก็มี super armor นะผม ตีแล้วไม่ถอย มี guard break แล้วก็ บวกกับตีตัวมุด มีทะลุ ไม่ใช่ทะลุสิ มี barrier สอง เพิ่ม barrier อีกสองเนาะ เหมือนจูชิโร่อะ จูชิโร่เพิ่มให้ตัวเองห้าแล้วให้เพื่อนอีกสาม แล้วก็มี buff ติดสถานะ แล้วก็ตีแรงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม นี่สลับกับปู่นิดนึง แล้วก็มี อ๋อ อันนี้ก็คือติดสถานะใส่สีฟ้าดีขึ้นนะผม แล้วก็มี stack เกตเหมือนเดิมนะผม ลด ระยะเวลาการรี skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม วันนี้อาจจะติดติดขัดๆหน่อยนะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับผม สำหรับ skill นะ ก็ไอเซนนะผม ผมดูจากการตีปกติของพี่แกคือกว้างนะครับผม กว้างมากนะผม แต่ไม่รู้ว่ามันดูตีเบาๆหรือเปล่านะ ต้องไปลองดูอีกทีว่ามันจะแรงหรือเปล่าสำหรับไอเซนโซซุเกะตัวนี้นะ แต่ว่าโดยรวมผมถือว่าดีมากนะผม พี่แกเล่นไฮบริดก็ได้นะ ผมผมความรู้สึกผมเป็นอย่างนั้นอ่ะ มันรู้สึกว่ามันเล่นไฮบริดก็ได้ ไม่จำเป็นต้องใส่ พวกตีแรง ทั้งหมดเนาะ อาจจะใส่เป็น กึ่งๆก็ได้ หรือจะใส่เป็นตีแรงเพียวๆเลยก็ได้ น่าจะเป็นตัว auto สายตีปกติอีกตัวหนึ่งที่สามารถเล่นได้นะผมสำหรับสีเขียวเนาะ ก็สามารถยกสีเขียวขึ้นไปอยู่ tier อีก tier หนึ่งได้เลยเนาะ สีเขียวนะกับสีแดงตอนนี้มีแล้วนะ แล้วก็สีม่วงอีกแล้วนะครับผมสำหรับตัว พี วี พี เนาะ เท่านั้นยังไม่จบนะครับผม ก็คือยังไม่จบกับเรื่องนี้เนาะ ตู้พันปีเนี่ย มีตู้แยกผมตบมือสิครับ รออะไร <laughs> มีตู้แยกนะผมสำหรับตู้พันปีนี้เนาะ ผมขอดูอีกทีว่ามัน drop อะไรบ้างเนาะ เอ้ย ผมลืม ผมลืมบอกหลังตู้เลย บอก skill เพลินไปหน่อย หลังตู้นะผมเป็น อย่างนี้นะผม หลังตู้นะ หลังตู้ผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะสำหรับผม เพราะว่าผมมีค่อนข้างจะเยอะมากนะผม ใน ไอ ดี ใหญ่ของผมบ้านหลักของผมมันมีถึง กี่ตัว มีถึงเจ็ดตัวนะผม ไม่มีอยู่สองตัวก็คือ มายุริ แล้วก็อิชินนะผม แล้วก็สามตัวหน้าตู้นะผม นอกนั้นคือมีหมดเลยนะผม โดยเฉพาะไออิจิโกะเขียว ผมเล่นเป็นตัวหลักอยู่แล้วประเด็น แล้วผมปั้นสุดๆ ห้าทับห้า ยี่สิบ หมดแล้วนะครับผม ที่อยากได้เพิ่มเติมก็น่าจะมีมาซากิเนาะ แล้วก็อิชิน ตัวดีตัวเดิมเนาะ แล้วก็สามตัวหน้าตู้ ผมว่าผมต้องได้ว่ะ รอบนี้ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะผมดวงดีกับเจ็ดปีไปเยอะแล้ว ส่วน rate ก็ แปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมครับผม หน้าตู้หกหลุด rate สอง ก็เหมือนเดิมกับตู้เจ็ดปี แต่คราวนี้มีฟรีเหมือนกันนะครับผม ก็ดีครับผม มีฟรีด้วยนะครับผม ฟรีทั้งซิงเกิลแล้วก็ multi เนาะ แล้วก็มีดันใหม่เนาะ เรามาดูตู้แยกกันดีกว่าครับผมสำหรับตู้แยกนะ ตู้แยกนี่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะดีหรือเปล่านะ แต่ตู้หลักคือ ผู้เล่นใหม่เปิดคือคุ้มคุ้มมากนะผม คุ้มแบบไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วอ่ะ ส่วนผู้เล่นเก่าก็ต้องทำใจนะครับว่าตัวพันปีเก่าๆที่เราเก็บมาก็มันตกยุคไปแล้วเราแล้วเขาก็เอามาใส่หลังตู้แบบน่าเกลียดมากนะผม ก็ต้องทำใจสำหรับพวกเรานะครับผมสำหรับ คนที่เล่น ไอ ดี เก่า นะ แล้วก็ ตู้แยกนะผมไอเซนมาตู้แรกเนาะ ไอเซนนะผมมาวันที่สิบสองนะ เดือนหน้าถึงวันที่สิบแปดเนาะ หลังตู้ก็ ก็ตามนั้นแหละครับผม เฉยๆ ปู่มาวันที่สิบแปดถึงยี่สิบสี่ เฮ้ยปู่ตู้ปู่ดีครับผม ตู้ปู่เป็น ดอกน้ำหอมแล้วก็เป็นสองตัวใหม่ครับผม ตู้นี้ก็ดีนะผม ตู้มันจะมีตู้ตัวใหม่หนึ่งอารีนาหนึ่งแล้วก็ตัวเก่าอีกหนึ่งตัวเนาะ อ่า อย่างนี้ก็ หมาหนึ่งเนาะอารีนาหนึ่งแล้วก็คิสุเกะดอกน้ำหอมหนึ่งตู้ปู่ดีนะผม ใครจะเปิดตู้ปู่แยกเอาดีกว่านะ ถ้าใครจะหาปู่นะ แยกผมผมคิดว่าดีมากนะ จูฮาบัตนะผมมายี่สิบสี่ถึงสามสิบเนาะ โอ้จูฮาบัตเท่ากันไหมอ๋อเท่ากันนะผมหกวันเนาะ ตู้จูฮาบัตค่อนข้างแย่นะครับผม ค่อนข้างย่ำแย่เลยนะ <laughs> แย่นะครับผม แต่ใครขาดตัวลงหอกับ ตัวหยดน้ำนะผมก็เปิดตู้นี้ได้นะผม แต่แย่นะผม แต่ค่อนข้างแย่นะผมความรู้สึกของส่วนตัวของผมนะ ผมขอดูเรทสักหน่อยนะว่ามันดีกว่ากันหรือเปล่า ผมคิดว่าน่าจะสี่สองหรือมันก็หกสองนะ ไม่น่าต่างจากกันจากนี้เนาะ อ๋อ สี่หนึ่งนะผม หน้าตู้สี่หลุดหนึ่งเนาะ ก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียวเนาะ ก็นี่คือทั้งหมดสำหรับพันปีนะผม พันปีคือเจ๋งมากนะครับผม ไม่รู้จะเจ๋งยังไงเลยอะ ส่วน เราก็ ผมว่าผมว่าเขาแปลกๆ ทำไมเขาถึงเอาดาวชมพูมาไว้วันที่ยี่สิบเจ็ด มันเป็นอย่างนี้นี่เองครับผม สำหรับใครที่ ขาดตัวดาวชมพูผมไปซื้อกันได้นะผม สำหรับอายาคาชิพวกนี้เนาะ แล้วก็ ไอตัวใหม่นะผม ไอ้ดาวชมพูตัวใหม่นะนี่ครับผมเขาเอาเข้ามาเมื่อวานนะครับผมเขาบอกว่าจะมาวันนี้เนาะบ่ายสองผมสำหรับผู้เล่นเก่าก็ไปฟาร์มกันได้ผมสำหรับดาวแดงสามตัวนี้เนาะ เนลเลียวลูปีแล้วก็ ใครอะชื่ออะไรนะ <laughs> ลืมลืมลืมขอโทษนะชื่ออ๋อเทสลานะผม สำหรับใครที่ ขาดเพชรก็ไปฟาร์มตรงนี้ได้ผมถ้าได้ใครมีสามตัวก็ได้ทั้งหมดสองร้อยยี่สิบห้าเพชรเนาะ ก็ว่ากันไปนะครับผมสำหรับตู้ไม่ใช่ตู้สิสำหรับดาวแดงเนาะไปฟาร์มกันได้ แล้วก็มีอะไรอีก อ๋อแคมเปญนะผมแคมเปญของเจ็ดปีผมน่าจะโดน ที่โดนบ่นนะ ผมผมแปลกใจเรื่องหนึ่งก็คือไอ้ที่อะไรนะไอ้ตู้ หกดาวสองร้อยผม แค่แบบเยี่ยมากนะผมผมว่าต้องแจกใหม่อีกรอบนะเพราะว่าตัวที่ขาดไปเป็นตัวสำคัญมากเลยนะผมก็คืออิจิโกะ artwork กับไอเซนหกปีนะเขาเอาไม่เอาใส่ในตู้สองร้อยนะครับผม แล้วคนที่กดไปรอบแรกคือไม่ได้เหี้ยเลยเลยนะผมนี่คือแย่มากนะผมอันนี้ผมขอ feedback หน่อยนะสำหรับ ตู้สองร้อยนะผมนี่คือเหี้ยมากนะผม ต้องขออภัยที่ไม่สุภาพนะนี่นี่มันแย่จริงนะผมสำหรับใครที่เปิดอย่าง ไอ ดี ที่ผมเปิดแนะนำไปผมก็ว่าทำไมมันหายไป โอ้ที่แท้นี่คือเขาไม่เราใส่มาจริงมันมีนะผมไอเซนกับโก artwork อ่ะ ส่วน raid นะผมอือหือ <laughs> ผมไม่รู้จะดีใจทำไม อิจิโกะผมได้ออกโรงแล้วนะครับผม <laughs> อิจิโกะเขียวผมได้เล่น raid สักทีแล้วครับผมหลังจากที่ผมบ่นมาหลายรอบแล้วนะครับผมได้เล่นสักทีนะ โดยส่วนตัวผมถือว่าผมเล่นได้ทุกสีนะยกเว้นสีม่วงนะผมไม่มีสีม่วงเลยนะ ส่วน หนึ่งจุดห้า ก็ประมาณนี้เนาะ raid คิสุเกะอเวกนะผมตรงนี้ใครเล่นก็ได้ไปอีกสองร้อยเพชรนะ ก็ข่าววันนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะผมสำหรับพันปีทั้งหลายนะผม ผมขอบ่นเรื่องนี้หน่อยเจ็ดปีนะ ใครที่เปิดตู้เจ็ดปีไปอ่ะเยอะสารภาพมาซะดีๆผมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมว่า คุณหมดไปเท่าไหร่นะแล้วคุณช้ำใจกับการมาของตู้นี้หรือเปล่านะผม ผมไม่รู้จริงๆนะว่ามันจะมาในวันนี้เนาะแต่เขาก็เอามา นี่คือสิ่งที่แย่มากนะผม คนที่ ใส่สุดกับเจ็ดปีแล้วเก็บเพชรไม่ทันนี่คือตายผมบอกเลย สามตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะติด meta ทุกตัวโดยเฉพาะจูฮาบัตนี่ พี วี พี ติด meta แน่นอน ส่วนปูกับไอเซนก็น่าจะขึ้น tier S ไปอย่างไม่ยากลำบากนะผม หรือว่าใครอาจจะทะลุ tier เอส เอส ไปอีกสักหนึ่งตัวหรือสองตัวนะผมต้องไปรอดูกันของ tier นะ โอ้แล้วก็เรื่องสองร้อยที่ผมบ่นไปเมื่อกี้นะไอตัวสองร้อยนะควรแจกใหม่นะผม ไม่ต้องรีบคืนเลยทั้งนั้นควรแจกใหม่นะผมผมว่ามันมันควรจะแจกใหม่รอบที่สองเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า คนที่จะเปิดหาไอเซนหรือ Go Artwork ที่ไม่ได้จากตู้เจ็ดปีอ่ะเขาแบบ ไม่ได้อ่ะเออ แล้วเขาเปิดตู้สองร้อยไปก่อนแล้วเพื่อจะเอาเพชรเนาะ แล้วเขาก็เสียโอกาสนั้นไปอ่ะผมคิดว่ามันมันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่สำหรับคนที่เปิดก่อนแล้วก็คนที่เปิดทีหลังก็ได้ไปด้วยอย่างเงี้ยไม่ไม่โอเคนะ ผมว่าแจกใหม่ให้มันเท่าเทียมกันดีกว่านะครับผม แล้วก็เรื่อง <laughs> ตู้ฟรีสิบวันนะผมก็ที่แย่เหมือนเดิมอ่ะมัน rate เหี้ยเนาะ ก็นั่นแหละ ก็เจอทุกปีอ่ะ Control C Control V จากหกปีหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่รอบนี้คือมาแบบเซอร์ไพรส์มากนะผม แต่ทุกปีมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะว่า ถ้าเจ็ดปีมาปุ๊บหลังตัวต่อจากนั้นก็จะเป็นนิยายหรือมันก็พันปีเนาะแต่ผมตัดพันปีทิ้งเพราะว่าเขาบอกว่าจะมาประมาณตุลาเนาะ แต่เขาเอา rework มาตอนนี้ก็ถือว่า ก็ดีสำหรับคนดองเพชรแล้วก็ไม่ดีสำหรับคน เปิดเจ็ดปีเยอะแล้วก็ไม่มีเพชรนะ ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับผมสำหรับ เรื่องตู้พันปีเนาะ วันนี้ก็อาจจะตะกุกตะกักนิดหน่อยนะ <laughs> พอดีรู้สึกว่า วันนี้ผมกินอะไรแล้วค่อนข้างจะง่วงนะครับผมต้องขออภัยจริงๆนะ แล้วก็มาเจอกันอีกทีในวันที่เราเปิดกาชานะผมเดี๋ยวผมไปเก็บเพชรรอก่อนนะผมตอนนี้ ไอ ดี นี้ก็ ไปเยอะแล้วนะเดี๋ยวผมก็จะเก็บเพิ่มอีก ส่วน ไอ ดี หลักก็น่าจะไปรอวันที่ห้าเลยนะผมสำหรับหอเจ็ดปีผมก็น่าจะไปรอเปิดช่วงนั้นเนาะหอเจ็ดปี หอเจ็ดปีมาแน่ๆผมมาวันที่ห้าเดือนหน้าผม spoil ไว้เลย เพราะทุกปีก็อย่างเงี้ย ก็วาง position ได้ถูกมากแล้วนะผมสำหรับคนผู้เล่นเก่าให้ผู้เล่นเก่าได้แบบลืมตาอ้าปากได้เปิดบ้างเนาะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง GravitySoulReaper กันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ มีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะครับผม